นายนาวินธาราแสวงผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายแรงงานนอกระบบกระทรวงแรงงานกล่าวว่า กระทรวงแรงงานจัดโครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพผู้ประกอบการร้าน street food ขึ้น เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการทั้งที่ทำงานอยู่แล้ว และผู้ที่สนใจประกอบอาชีพนี้ ให้ได้รับความรู้ โอกาส สามารถประกอบอาชีพนี้ได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นโดยกิจกรรมของโครงการประกอบด้วย การอบรมให้ความรู้ และการจัดกิจกรรม It Tastes Good อร่อยปักหมุด street food ทั่วไทย ซึ่งเป็นการแสดงร้านค้า street food ที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายภายในงานเช่น เวิร์กช็อปการพัฒนาการขาย การแสดงสาธิตอาชีพ การนำเสนอการขาย street food เพื่อให้ผู้ที่สนใจเกิดแนวคิด หรือแนวทางในการลงมือทำ
ช่วงที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เราเผชิญโควิดกันมาเนี่ยร้าน street food หลายร้านที่เขาสามารถพัฒนาอย่างเช่นมีความสามารถในการใช้สื่อออนไลน์เขาก็ยังสามารถที่ว่าต่อยอดไปได้แม้จะเผชิญวิกฤตหรือหลายร้านที่อาจจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะเดือดร้อนน้อยกว่าร้านทั่วๆไปนะครับทางเรากระทรวงแรงงานเองเนี่ยเราก็เลยพอเห็นสภาพเห็นภาพเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะยกระดับผู้ประกอบการโดยการเพิ่มความรู้เพิ่มทักษะสร้างโอกาสทำให้ street food เนี่ยเกิดความเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็ต่อไปถ้าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งไม่เกิดวิกฤตอะไรแต่การที่ท่านมีศักยภาพสูงขึ้นเนี่ยคือ street food เราดังอยู่ในระดับโลกแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะได้สื่อสารกันไปได้ต่อไปต่อยอดการค้าขายไปได้ต่อไปนะครับ
สำหรับกิจกรรม It Tastes Good อร่อยปักหมุด street food ทั่วไทย มีกำหนดจัดขึ้นพร้อมกัน 5 ภูมิภาคทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 กรกฎาคมนี้ โดยภาคกลางจัดที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานจังหวัดนนทบุรี ภาคตะวันออกจัดที่ตลาดรันเวย์พัทยาจังหวัดชลบุรี ภาคเหนือที่บิ๊กซีเชียงใหม่ 1 ดอนจันทร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุบลราชธานี และภาคใต้ที่ลานอีเวนต์ข้างโรงเรียนวิริยะเทียน เหอะอ้ายสแควร์ หาดใหญ่จังหวัดสงขลา นิตยา คุณสิม รายงาน